สวัสดีครับ มื้อนี้ผมตะพลคนรักต้นไม้จะพาทุกคนมาเบิงในส่วนของกับเป็นวัตถุโบราณนะครับกับเป็นพระทิพเนตรนะครับพระทิพเนตรที่ทางพี่น้องบ้านขมิ้นเฮานี่ไปขุดพ่อว่าซั่นเถาะเดี๋ยวตะพลจะพาทุกคนไปสัมผัสเบิงว่าพี่น้องทางบ้านขมิ้นหมู่ที่3ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นมีพิธีเพื่อจะเอาพระทิพเนตรขึ้นนะครับมื้อนี้เดี๋ยวตะพลจะพาไปเบิงกันเลยนะครับ ทางเขาไปบ้านขมิ้นนะครับตัวนี้ เราจะเป็นสามแยกนะครับ ตรงนี้จะไปเข้าบ้านเพื่อทะลุถนนสายลาดย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ถนน 2076 นะครับ ที่สมปอยรัตนบุรีนะครับ ที่เขาไปทางบ้านขมิ้นอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านขมิ้นนะครับ นี่เป็นทางเขามานะครับ ทางเข้าไปนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยนะครับ อันนี้เป็นหนองทมนะครับ เป็นหนองทมกับซึ่งกับเป็นหนองชาวบ้านนะครับ เป็นหนองชาวบ้าน เป็นหนองเก่าแก่แต่ไหนแต่ไรนะครับ โอ้นี่มีเถาวัลย์ยางงามนะครับ ขึ้นในต้นไม้ หนองทมนะครับ เป็นหนองมันขมิ้นอีกหนองหนึ่งคือกัน เตรียมการ มีเครื่องเส้นเครื่องไหวยังครบหมดแล้วนะครับ ก็ยังรอหมอพามเนาะคงหมอพามคงจะมาแล้วนะครับ เห็นรถมาแล้วนะครับ พี่น้องเฮากำลัง จัดเตรียมในส่วนของการเครื่องเส้นไหวนะครับ ท่านผู้ใหญ่เตรียมการไว้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยเด้อ ช่องตะพล คนรักต้นไม้มาถ่ายถ้ำ จ้าจ้าสวัสดีจ้าท่านผู้ใหญ่ อันนี้เป็นกำลังเตรียมอันเครื่องหวายนะครับ อันนี้เป็นหมอพามของคุณพ่อไพฑูรย์นะครับ คุณพ่อไพฑูรย์ พ่อไพฑูรย์ สวัสดีครับ อยากอันพอดีอายว่าอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของที่มาคูนี่มันเป็นยังไงที่แรกนะ
ตั้งแต่ที่แรกนั่นคืออันนี้มา ตั้งแต่พ.ศ. 2534
2534เลยนะครับ
ก่อน พฤษภาทมิฬ
เออโอ้โดนดังโดนเลย
แม่น เดี๋ยวเอามาตัวนี้ <coughs> ก็คือ มันสิเป็นโพนใหญ่อยู่ภูอันนี้
บริเวณที่หน้าของหนองเองมันปะ
ของย่าพญเปา เปาแล้วก็ตายไปแล้วแล้วบวช มันนี่อันนี้ขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมา มาขุดอยู่นี่ผมเลยเอามาคืนเพิ่นประมาณ15 กิโลขึ้นยังว่าผมแบกมานี่หมุนเวียนเปลี่ยนไปอันนี้มา ผมกับ แม่น้องเนยแบกมาเอาผ้าขาวห่อแบกมาเอามาคืนสู่ที่เราควรอยู่ เราไปหอดจังหวัดระยอง บางยีพาลงไป มาเอามาไว้อยู่หม่องนี้ล่ะนี่เป็นแท่นศิลาใหญ่หลายอย่างขนาดนี้เป็นอันนี้เลย ผมก็เลย ผมเป็นเด็กหน่อยเนาะ ผมเกิด2519 34จักปี15 ปี อยู่นี่นี่ มองไอ้กวนนั่งเลย มองหันนั่นเป็นแท่นขึ้นมา มาในคนเฒ่าคนแก่ ตั้งแต่สมัยตะกี้ จักปีที่ผ่านมามาขอเลขนะเรา เอาหมอทำมาลงแล้วว่า เราบ่ฮู้เลขฮู้เบอร์หรอกแล้วว่าเราคนโบราณ เราบ่มักเล่นการพนัน เราบ่ฮู้แล้วว่า อยู่นี่นี่
เริ่มต้นจากที่ว่าอันมาพอหลกขาบงูเห็นปะ
แม่นครับ
มันที่มาที่ไปอย่างไรมานี่
ก็เลย กับเฒ่าพ่อก็เลยว่า ขุดเบิ่งก่อนนะพ่อว่ามันสิเป็นจังไดเนาะว่าอยากเบิ่งงูนะอยากเห็นงูเพราะว่ามันขามันใหญ่
โอ้เป็นหลกขาบงูยางใหญ่เลย
แม่นใหญ่อยู่ เลยขุดเบิ่งขุดไปหน่อยหนึงก็ มาทะลุอีกทางฝั่งหนึงก็เลยว่าเห็นแบบจังได๋สงสัยมันเป็นอิหยังพอเป็น หินหรือเป็นอิหยัง ขุดบ่ลึกเด้ประมาณ 30-40 เซน
โอ้คือขุดแค่นั้นก็พอแล้ว
แม่นพอแล้ว พออันแรกอาจจะเป็นใบเสมานะใบใหญ่ๆอะ
มีใบเสมาพอ
แม่น เสมาแล้วก็ มีพระพิฆเนศมีอิหยังขุดลงไปเรื่อยๆเพิ่นก็เลยมาขุดหลายคนเนาะบัดนี้ก็เลยมาซอยกันมาเห็น ชาวบ้านก็เลย
ชาวบ้านก็เลยมาขุดหลาย
แม่นมาขุดหลายคนซอยกันเบิ่งว่าเห็นอิหยังแปลกๆ
โอ้ตอนนั้นมีตอนที่เฮาขุดน่ะมีหมออันหมอพราหมณ์หมอหยังมานำเราขุดชาวบ้านกันแบบอันนี้เลย
ตอนแรกก็พอสองคนบัดนี้เห็นก็เลยบอกเพิ่นขุดมา ในบ้านมาจักคนนะจักบ่ได้คือกันนะ ขุดเบิ่งเรื่อยๆ
พ่อยังหลายดี
ผู้หลาย
ตัวนี้กำลังทำพิธีนะครับ หมอภาพเป็นกำลังทำพิธีในส่วนเครื่องเส้นไหวนะครับ
จริโย
อาจาริโย
เม ภันเต
เม ภันเต
วันทามิ
วันทามิ
อาจริโย
อาจาริโย
เม ภันเต
เม ภันเต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า นางคำอ้อนบุญยศ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อครูบาอาจารย์
ต่อครูบาอาจารย์
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
ที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
เทียบเท่าเสมอกัน
เทียบเท่าเสมอกัน
ขอบารมี
ขอบารมี
ขอพระคุณ
ขอพระคุณ
แห่งศีล
แห่งศีล
แห่งธรรม
แห่งธรรม
แห่งครูบาอาจารย์
แห่งครูบาอาจารย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ในนามตัวแทน
ในนามตัวแทน
บ้าน
บ้านขมิ้นหมู่ที่3ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ขอยกขันครู
ขอยกขันครู
ขอยกขันครูเก้า
ขอยกขันครูเก้า
ต่อครูบาอาจารย์
ต่อครูบาอาจารย์
ผู้อยู่เบื้องบน
ผู้อยู่เบื้องบน
เบื้องหน้า
เบื้องหน้า
เบื้องซ้ายเบื้องขวา
เบื้องซ้ายเบื้องขวา
ขอเดชบารมี
ขอเดชบารมี
ขอศรัทธาบารมี
ขอศรัทธาบารมี
จงบังเกิด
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 สาธุ
เดี๋ยวพาไป บอกแม่ตอนนี้
ขออนุญาตคุณพ่อทุกคนเด้อลง YouTube เด้อ
เลยนะ
ตรงนี้คือจุดนะครับ จุดที่ต้องมาขุดนะครับ พ่อสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ อันนี้พิธีกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับท่านอดีตผู้ใหญ่เก่านะครับแถวบ้านพ่อสวัสดีครับ ว่าทางพ่อพามกำลังเริ่มพิธีในส่วนตรงนี้ ตอนนี้พี่น้องทางบ้านขมิ้นเรากำลังทยอยกันออกมาหลาย ทำ พาทำพิธีแล้วก็จะเริ่มกันครับ ใน ผู้ให้เนาะ ทำพิธีครับ
ฮัลโหล ครับก็ถือโอกาส กล่าวคำว่าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องลุงป้าน้าหลานทุกท่านทุกคน เมื่อนี้ถือว่าเป็นมื้อสำคัญเป็นวันที่มีความหมายสำหรับพี่น้อง นะชาวบ้านขมิ้นของพวกเรา เนื่องจากเขาจะประกอบพิธีกรรมทำพิธีการ อัญเชิญ พระพุทธรูป ในนามเทพพิฆเนศ นะครับเอาไปอยู่ในสถานที่ควรจะเก็บควรจะดูแลคือวัดของพวกเรา แต่นอนพี่น้องเอาเก้าอี้นะมาห่มๆนี่ ท่าน ธรรมคารวาสังฆคารวาพุทธปสันนาธรรมปสันนาสังฆปสันนานะทิตาโมสันนาพุทธปานียะเอโนเวจันจสัพพโลกัสมิงอปริมาณังมานะสัมภาปเยอุสัจจสัญญาอสังสุโลกุปะทุปะ สยะสยะขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าเป็นกราชสยะสยะขอพรจากพระสุโลกบาลสยะสยะขอพรจากเทพหารทุกๆพระองค์ จงได้มาหลังเดชานุภาพลงในคำน้ำมนต์นี้ขอเดชบารมีน้ำมนต์อันนี้จงเป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าเราเทวาข้าพเจ้าขอบูชาณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด ขอบูชาแด่แม่ธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ ผู้ขามาประกอบพิธีกรรมบ่ได้มาเหยียบย่ำกำเกินยืนอยู่ในผืนแผ่นดินนี่ถือว่าเป็นแม่ธรณีผู้ขาขอบูชาแม่ธรณีดังคำว่า ตัสสาเกสีสโตยถาคังคาโสตังปวัตตันติ มารเสนาอัสกลโตปรยิงสุ ปรมิตานุภาเวนะ มารเสนาปริสิตาทิโสทิสังปารยันติวิสังเสนะ ปิอุกาสะอุกาสะข้าพระเจ้าขอเป่าประกาศอัญเชิญไทยเทวราชสุงางฤทธิ์ตนลาสิงสถิตอยู่ในอักมอนแมนแดนตะวันอาทุกแห่งห้องต้องสคาไลเทพ